เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด หลังจากสถิติการออกสตาร์ท เจ็ด นัดแรก ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสร โดยทีมเก็บได้เพียง แปด คะแนน ซึ่งทำลายสถิติเดิมของตัวเองเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่เก็บได้ เก้า คะแนนจากการเล่นเท่ากัน หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้เพียงบุกเสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในเกมลีกล่าสุด ทำให้ทีมไม่สามารถเอาชนะในเกมลีกได้เลยใน สาม นัดหลังสุด เสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ ศูนย์ประตูต่อสาม และไม่ชนะใครเลยใน ห้า นัด ติดต่อกันในทุกรายการ ส่งผลให้ปีศาจแดง หล่นไปอยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางลีก มีเพียง แปด คะแนนจาก เจ็ด เกม การเก็บได้เพียง แปด คะแนน ใน เจ็ด เกมแรกของฤดูกาลนี้ ถือเป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสร ตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นสถิติที่แฟนบอลเรดอาร์มี่ไม่อยากจดจำ และทำให้สถานการณ์ของเทนฮากในการคุมทีมสุ่มเสี่ยงต่อการโดนปลดออกจากตำแหน่งมากขึ้น